YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 8 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 300 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 400 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 600 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ